ดวงชะตานะครับ มีโชคลาภครั้งใหญ่ของชีวิต ดวงชะตามีพระมีเทพคอยคุ้มครองรักษา ผลบุญที่ทำมาจะส่งผลให้คุณเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ได้แก่คนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เกิดในราศีพฤษภกันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านนะครับ ว่าดวงชะตาของท่านเดือนมีนาคมเนี่ยมีแนวโน้มจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากในเรื่องที่ท่านเด่นที่สุดนะครับ คือเรื่องโชคลาภนะครับ ได้ไพ่ King of Pentacles หรือไพ่พระราชาถือเหรียญนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไพ่แห่งความร่ำรวย เป็นไพ่แห่งการเงินที่ดีนะครับที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าดีระดับเดียวกับไพ่สิบเหรียญนะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเมื่อขึ้นในตำแหน่งลาภะหรือโชคลาภเนี่ยจะส่งผลให้ท่านทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง พ้นจากเคราะห์กรรมและวิบากกรรมทั้งหลายทั้งปวง และที่สำคัญนะครับ ดวงท่านมีเกณฑ์จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ดวงท่านเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคลาภครั้งใหญ่ของชีวิตเลยนะครับ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยที่เป็นไพ่ที่แปลว่าโชคลาภโดยตรงเนี่ยขึ้นในภพปุตตะก็ทายได้อีกว่าท่านมีเกณฑ์จะมีโชคลาภจาก ลูกน้องบริวาร คนที่มีอายุน้อยกว่านะครับ หรือลูกหลานคนในครอบครัวของท่านนะครับ ก็มีเกณฑ์มีโชคลาภจากไม่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บุตรหลานบริวารลูกน้องของท่านนะครับ ถือว่าดวงชะตาของท่านเนี่ย ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภพอสมควร ดวงดีเรื่องโชคลาภนะครับ การเงินเปิดการงานถือว่าพอใช้ได้นะครับ ในเรื่องของเทวดาคุ้มครองรักษานะครับ แนะนำว่าเดือนนี้เนี่ยให้ลองไปไหว้พระนะครับ ในวัดใหญ่วัดดัง วัดที่มีชื่อเสียงนะครับ ไปไหว้พระในวัดที่อ่าใหญ่นิดนึงนะครับ คือการทำบุญเนี่ยเราแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ทำบุญเพื่อละ กิเลสกับทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตา ทำบุญเพื่อละกิเลสทำบุญที่ไหนก็ได้นะครับ ทำบุญที่ไหนก็ได้ ทำบุญกับคนทุกข์คนยากลำบาก แต่ถ้าหากอยากทำบุญเสริมดวงชะตา แนะนำให้ไปไหว้วัดใหญ่วัดดังนะครับ เพราะว่าไพ่ไฮโรแฟนต์เนี่ยหมายถึงวัดใหญ่วัดดัง หมายถึงพระที่มีตำแหน่งหรืออาอาจจะเป็นอะไรที่ใหญ่ๆนะครับ ไพ่ไฮโรแฟนต์เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับ แนะนำให้ไปไหว้พระวัดใหญ่วัดดัง จะดีกับตัวท่าน ในเรื่องของความสำเร็จได้ไพ่สิบถ้วยนะครับ เรียกได้ว่าเดือนนี้จะเกิดความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตนะครับ เดือนนี้จะประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะครับ เดือนนี้มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศ คนทำออนไลน์จะโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เน็ตไอดอลดวงใหม่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆในเดือนนี้เลยนะครับ ใครเกิดราศีพฤษภเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการงานได้ไพ่ The High Priestess นะครับ ก็เรียกได้ว่าในเรื่องงานเนี่ยงานอาจจะหนักอาจจะเครียดนิดนึงนะครับ มีอาจจะเรียกได้ว่าความกดดันความท้าทายเข้ามาในชีวิตนะครับ ก็ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย ทายได้ว่าอ่าคนที่เป็นนักบวชนะครับ คนที่เป็นหมอดูนะครับ คนสายมูเนี่ยดีนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยอ่าไม่ได้อยากจะทายแบบนี้เท่าไหร่ แต่ว่าตามมันก็ทายได้นะฮะ อาจจะมีการต้องใช้ร่างกายนิดนึงในเรื่องของการงานนะครับ ก็อาจจะมีดีลลับมีอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะฮะ ใช้คำประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ในเรื่องของวาสนานะครับ ได้ไพ่ Queen of Swords นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่สู้แล้วชนะ สู้แล้วรวย สู้แล้วประสบความสำเร็จ แนะนำไปไหว้เทพเจ้าสายปราบนะครับ เทพเจ้าที่เป็นผู้หญิง หรือเทพเจ้าสายปราบก็ได้นะครับ เทพเจ้าที่เป็นผู้หญิง เช่น พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา พระแม่กาลี พระแม่สุรสวดี นะครับ หรือไหว้ท่านเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะครับ หรือเทพเจ้าสายปราบนะครับ จะไหว้เป็นเทพเจ้าสายปราบเป็นผู้ชายก็ได้นะครับ เช่นท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระนารายณ์นะครับ หรือเทพเจ้ากวนอูได้หมดนะครับ ก็เสริมดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จมีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มารทั้งปวงนะครับ ก็หากใครสนใจเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็สามารถทักมาได้นะครับ ตอนนี้มีโปรราคาพิเศษนะครับ ในเรื่องของความรักได้ไพ่เดทอ่ะเดี๋ยวพูดก่อนนะอย่าเพิ่งตกใจนะครับไพ่เดทเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะครับใครที่กำลังจีบหมออ่ะจีบ อ่า ทหารตำรวจนะฮะคนในเครื่องแบบนะครับดวงชะตามีเกณฑ์สมหวังนะครับสำหรับสามอาชีพนี้นะฮะคุณหมอ อ่าทหารตำรวจทหารตำรวจแล้วก็อาชีพคนในเครื่องแบบมีเกณฑ์สมหวังนะครับหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรียกได้ว่าค้าขายอ่าโรงหรืออะไรพวกนี้มีเกณฑ์สมหวังนะถ้าจะถ้าเราไปจีบหรือไปคุยกับคนแบบนี้มีเกณฑ์สมหวังนะครับอย่าตกใจแต่ถ้าจีบคนอาชีพอื่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าอ่า เดือนนี้ก็ต้องประคับประคองให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนจึงจะดี นะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับไปดูแลแฟนนะถ้าแฟนเป็นหมอเป็นทหารเป็นตำรวจดีนะครับสนับสนุนดวงชะตาซึ่งกันและกันแต่ว่าถ้า แฟนไม่ได้ทำสามอาชีพที่บอกไป หรืออาชีพเกี่ยวกับค้าโรงค้าอะไรพวกนี้เนี่ย แนะนำว่า พาแฟนไปตรวจสุขภาพก็ดีเหมือนกันนะครับหรือให้แฟนดูแลสุขภาพตัวเองนะจะดีมากๆเลยนะครับก็ ไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพของแฟนของคนคุยไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าดวงในเดือนนี้ต้องไปไหว้พระขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆนะครับจะดีกับตัวท่านเองนะครับก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันดวงคนเกิดราศีพฤษภนะครับเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าสู้แล้วชนะสู้แล้วประสบความสำเร็จนะครับและที่สำคัญเนี่ย สู้แล้วรวยนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สนับสนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองร่ำรวยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเจอกับสิ่งดีๆนะก็หากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ด้านหน้าก็จะสวยแบบนี้เลยนะทรงเครื่องแบบนี้นะครับขอบก็สวยหลังเนี่ยเป็นมังกรคู่นะครับเหมาะสำหรับปีมะโรงเลยนะแล้วก็ระฆังหมายถึงความโด่งดังด้วยนะครับเหรียญลวดลายสวยมากๆใครสนใจทักมานะครับหรือใครนะครับที่สนใจคอร์สออนไลน์ไพ่ยิปซีขั้นพื้นฐานนะครับสอน คนไม่มีพื้นฐานเรียนได้เลยนะครับก็คลิปนี้ ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดไปนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ